แม่คอจะหักไหมเนี่ย
แม่เป็นเจ้าหญิงแม่คอไม่หักแน่ๆเพราะว่าแม่ได้
<laughs> ผม
Brazilian คอลคอลติน คอลติน Brazilian อะไรนะลูก
แคราตินค่ะคุณแม่
เคราตินไม่ใช่คอลตินใช่ไหม
<laughs> โอเคค่ะ
เสร็จแล้วค่ะเจ้าหญิงลาล่าเสร็จแล้วค่ะ <laughs> วันนี้นะคะกับการบำรุงผมนะคะด้วย BrazilianKeratin นะคะก็ทำออกมาแล้วนะคะจากที่เห็นตั้งแต่ตอนแรกนะคะหัวลาล่าจะฟูแล้วก็หูเสียขาดน้ำหนักมากเลยนะคะวันนี้เราก็บำรุงผมค่ะทำให้ผมนะคะดูมีชีวิตชีวานะคะลื่นดูนุ่มแล้วก็ดูมีน้ำหนักมี volume ขึ้นนะคะนี่ดูสิแบบเงางามมากเลยเราชอบมากเลยค่ะทำให้สบายหนังศีรษะด้วยนะคะใครนะคะที่อยากดูแลผมอยากมีสุขภาพผมที่ดีนะคะแวะมาที่นี่ค่ะร้านน้อง Odet Studio นะคะอยู่ที่หน้ามอรังสิตค่ะร้านนี้เขาฮอตจริงๆนะคุณเขารับแต่ซุปตา ไม่รู้ว่าแพงหรือเปล่านะบอกถ้ามาจากพี่ลาล่านะบอกว่าลดไปถ้าผู้ชายเท่าไหร่นะฟรี
ผู้ชายฟรีชะนีเสียเสียตังค์แม่ <laughs> อ่ะ
<laughs> สโลแกนคอนเซปต์เขา
ตอนนี้ต้องช่วยหนูหน่อยเพราะหนูจะได้เอาเงินไปเอาเงินไปซองผู้ชายได้
โอ้
อุดหนุนหนูหน่อยตอนนี้ไม่มีเงินซองผู้ชายแล้ว
ไม่มีเงินส่งผู้ชายจะอุดหนุนน้องเขาหน่อยนะคะ
<laughs>
นี่เรื่องนะคะใครที่ไม่ใช่แค่ว่ามาบำรุงผมอย่างเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นสีผมใครอยากได้สีอะไรนะคะโอเด็ตจัดให้ได้ครบทุกสีอยากได้สีรุ้งนางก็จัดให้ได้ค่ะหรือสามารถเข้าไปดูติดตามเพจหรือว่า
ใช่ค่ะ
YouTube ได้นะคะไปดูผลงานของน้องเขาเลยว่าสวยประทับใจขนาดไหนนะคะแต่ที่แน่ๆลาล่าติดใจร้านนี้แล้วก็มาเป็นประจำค่ะ Odet Studio นะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แม่คอจะหักไหมเนี่ย
แม่เป็นเจ้าหญิงแม่คอไม่หักแน่ๆเพราะว่าแม่ได้
<laughs> ผม
Brazilian คอลคอลติน คอลติน Brazilian อะไรนะลูก
แคราตินค่ะคุณแม่
เคราตินไม่ใช่คอลตินใช่ไหม
<laughs> โอเคค่ะ